สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ฝ่าย Channel ชัยมงคลนะครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชม มารับฟังการเปิดราคาเช่นเคยครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับที่กำลังชมคลิปอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ก็กลับมาที่คอกของ น้องแจ็คนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับฝากไว้นิดนึงครับ0989880053นะครับเป็น ID Line นะครับท่านที่สนใจ อยากจะ ถ่ายคลิปเปิดราคาควายนะครับก็ add ไลน์เข้ามานะครับ วันนี้ก็มีเปิดหลายแม่ครับ 2-3 แม่ มีลูกติด เพศเมียเท่านั้นเลยนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ แนะนำตัวนิดนึงครับ
ผมชื่อแจ็คครับ อยู่หมู่2บ้านทุ่งกระถินอำเภอทัพทัน จังหวัดอุทัยธานีครับ
ครับ แม่แรกชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเงินครับ
ชื่อแม่เงินเนาะส่วนสูงเท่าไหร่นะ
135ครับ
135มีลูกติดเป็นเพศเมียใช่ไหม
ใช่ครับ
เปิดไว้เท่าไหร่ครับแม่กับลูกเนี่ย
เปิดไว้78,000ครับ
78,000นะครับ ลูกเป็นเพศเมียลูกอายุกี่เดือนนะ
ลูกน่าจะประมาณ4 เดือน 5 เดือนนะครับ4 เดือน
4-5 เดือนเนาะ อยู่ในท้องแม่มีไหมเนี่ย
ไม่แน่ใจไม่เห็นเลย
โอ้แม่นี้ยาวครับ แม่นี้ออกยาว ให้ลูกกี่ตัวแล้วครับเนี่ย
ลูกตัวนู้นตัวที่3ครับ
อ๋อ ไม่แน่นะครับอยู่ในท้องเนี่ยนะ อาจจะมีนะ
ครับ ก็เอามาเขามีพ่อคุมสูงอยู่ด้วย
อ๋อ ถ้ามีก็คือตัวที่สี่อยู่ในท้องนะครับ สำหรับ แม่นี้ก็จะมีตาแต้มนะครับยอลูกยอยอ มีตาแต้มชัดเจนนะครับ แล้ว ยกหน้าขึ้น
ไม่
นะครับมี
กวน
จุดรอบคางนะครับรวมตาแต้มนะครับครบ7จุดนะครับ แล้วก็มีอ่อง2อ่องนะครับ
เดี๋ยวลูก
ถุงเท้านี่สีขาวชัดเจนนะครับเล็บดี เล็บดีแข้งขาดีครับทั้ง สี่ขาเลย ส่วนสูงอยู่ที่135เนาะ
ครับ
รังนมดีครับโอ้รังนมใหญ่มากเลย ยอลูกยอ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 
ไม่ได้ทำอะไร
โอ้ท้ายดีครับท้ายดี ท้ายมะนาวตัดนะครับ กลัวเข็มมาที่นี่ <laughs> ท้ายมะนาวตัดครับท้ายดี ลังนมโอ้ยลังนมอย่างใหญ่เลย
กลัว
<laughs>
กลัวฉีดยา
เท่าไหร่นะราคา
78,000ครับ
78,000นะครับ ชื่อ
ส่งฟรี100 โล
ฮะ
ส่งฟรี100 กิโล
ส่งฟรี100 กิโลนะครับ100 กิโลนี่ส่งฟรี78,000ต่อรองได้เนาะ
ได้อยู่
ต่อรองได้นิดหน่อยแล้วก็ส่งฟรี100 โลด้วยไหม
ถ้า
<laughs>
78,000เลย100 โลเลย
โอ้78,000เลยก็100 โลนะครับส่งฟรีนะครับ ส่วนลูกก็เป็นเพศเมียเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับเดินไปนู่นละ
แมงมันกวน
เราต้องแอบถ่ายไม่ต้องพูดครับเพราะว่าเขากลัว
เดี๋ยว
ท้ายมะนาวตัดมนดีครับ แมงจะค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับเขาก็เลยหงุดหงิด
ใช่ครับ
เอาละครับสำหรับแม่เงินนะครับพร้อมลูก เพศเมียนะครับ แล้วก็อยู่ในท้องอาจจะมีนะครับ 78,000นะครับตัวนี้ น่าสนใจครับค่อนข้างยาว นะครับเนื้อหนังกระดูกทุกอย่าง ดีหมดเลยนะครับน่าเลี้ยงอยู่ ลูกถ้ามีอยู่ในท้องเนี่ยก็คือตัวที่4นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมลูก
เดินหนีแล้ว
ติดไปใช้อีก <laughs> เล่นตัวแต่ เห็นว่าก็ได้ นี่นะครับน้องตัวนี้นะครับ จะมีอยู่2ตัวนี่ตัวนี้วิ่งไปแล้วนี่นะครับเป็นลูก เพศเมียนะครับของแม่เงิน เอาละเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปเลย เดี๋ยวเข้าไปถ่ายให้ดูใหม่นะครับในคอก เดี๋ยวไปเอาอีกแม่นึงออกมา <coughs> เอาละครับท่านผู้ชมครับแม่ที่สองออกมาแล้วนะครับ แม่ที่สองออกมาแล้วแม่นี้มีชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อดาวครับ
แม่ดาวส่วนสูงแม่ดาวเท่าไหร่นะ
132 33ครับ
133นะครับ พร้อมลูกเพศเมียเนาะ
ครับผม
เปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดไว้73,000ครับ
73,000นะครับอยู่ในท้องมีไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่แน่ใจนะครับ โอ้รังนมใหญ่เหมือนกัน แม่นี้นะครับ ก็มีขวัญหาบเงินหาบทองอยู่ตรงนี้ชัดเจนนะครับแล้วก็ อู่ข้าวอู่น้ำตกอู่เลยนะครับฝั่งนู้นตกอู่เลยฝั่งนี้ก็เกือบตกนี่ฝั่งนี้นะครับ บางท่านชอบนะครับชอบเรื่องขวัญนี่ลูกมาแล้วนี่ เป็นเพศเมียอายุเท่าไหร่ลูกอ่ะโอ้อันดีจังเลย
ลูกน่าจะ6 เดือนได้น่าจะได้ครับ
ลูกอันดีนะครับ แม่ก็ท้ายก็ลังนมโอ้โหสีชมพูอย่างใหญ่เลย แม่นี้70,000เท่าไหร่นะ
73,000ครับ
73,000นะครับ เหมือนเดิมนะ100 โลส่งฟรี
ครับ
ลูกนี่อันดีครับสวยดีมากเลย ค่อนข้างหนา ลูกนี่นะค่อนข้างออกหนาอ่างๆลึกๆนะครับ นี่ส่วนแม่นะครับตรงสะบักตรงนี้นะครับตกอู่เป๊ะเลยนี่ ขวัญตกอู่เป๊ะเลยนะครับแล้วก็อีกหาบเงินหาบทองอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนสูง133นะครับแม่นี้อยู่ในท้อง อาจจะมีนะครับอาจจะมี ไม่แน่ไม่ได้รับประกันเนาะ
ครับไม่ได้พักครับ
มีตาแต้มนะครับมีตาแต้มอยู่นะครับ แล้วก็ตรงดั้งตรงนี้ มีขวัญคู่นะครับ ยกขึ้นหน่อยเถอะ นี่ครับรอบคางก็มีนะครับ7 จุดรวมตาแต้มนะครับมีอ่อง2อ่อง นะลูกมะพร้าวใหญ่ครับ แข้งขาดีถุงเท้าชัดเจนนะครับเรียบดี 73,000 บาทนะครับพร้อมลูกเพศเมีย ลูกอายุเท่าไหร่นะ5-6เดือน
ประมาณ5-6 เดือนครับ
5-6 เดือนนะครับผมว่าแม่ต้องมีแน่นอน ควายนี้ อยู่ในโซนไหนครับเนี่ยมาได้มาจากโซนไหนครับ
นี่ได้มาจากลาดยาวครับ
ลาดยาวนะครับเป็นโซนนครสวรรค์เนาะ โอ้ เนื้อหนังดีลักษณะดีเหมือนกันนะครับเนี่ย
อ้วน อ้วนแล้วสวยเลย กว้าง
ถุงเท้าชัดเจนดีครับ ลักษณะหุ่นดี กระดูกดีนะครับแข้งขานี่ มีถุงเท้าชัดเจนดีครับ ออกอ่างลึกๆหน่อยนะครับตัวนี้ รังนมสีเต้าครบครับสีชมพู เป็นแม่ที่เป็นแม่ไทย 100% นะครับไม่มีปนมูล่านะครับ
ลูกสวย
ลักษณะใบหูนะครับขนใบหูสีขาวเต็มเลยนะครับนี่คือแม่ไทย 100% ปากใหญ่ขนปากสีขาวนะครับ ส่วนลูกนี่โอ้สวยจริงลูกนี่เนาะ อั้นดีครับแล้วก็มีความหนาลึก เป็นเพศเมียนะครับ 5-6 เดือน 73,000 บาทนะครับ ต่อรองได้นะครับแล้วก็ถ้าราคานี้เลยก็ส่งฟรีนะครับ100 กิโล <coughs> พิกัดก็อยู่ที่หมู่อะไรนะ
หมู่2ครับบ้านทุ่งกระถินครับ
หมู่ 2บ้านทุ่งกระถินนะครับ
ครับ
ทับทัน
อำเภอทับทัน
เบอร์โทรศัพท์อะไรนะ
097ครับ9434280ครับ
ครับ ที่น้องแจ็คนะครับ เหลืออีกแม่หนึ่งใช่ไหม
เดี๋ยวอีกหนึ่งแม่กับอีกแม่เผือก
อ๋อ เหลืออีก สองแม่เนาะ
สองแม่
เหลืออีกสองแม่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ สำหรับแม่อะไรนะอยู่ข้างใน
แม่เงินครับ
แม่เงินนะครับ 78,000นะครับพร้อมลูกเพศเมียสูงที่105 35ส่วนแม่ดาวเนี่ย พร้อมลูกเพศเมียเหมือนกันนะครับสูง133นะครับ 73,000 บาทนะครับ เดี๋ยวจะพา เข้าไปข้างในไปดูลูกของแม่นั่นด้วยนะครับวันเขาวิ่งหนี นี่ <laughs> ลูกจะออกตัวสีดำๆหน่อยนะครับ
ควายเป็นควายนอนโคลนมา
อาจจะเป็นเพราะน้ำ แต่ลูกตัวนั้นจะออกสีเหลืองๆนวลๆนะครับแต่ว่าลูกแม่นี้จะออกสีดำๆหน่อยนึง อายุก็น่าจะไล่เลี่ยกันเนาะกับตัวนั้นเนาะ
ครับ ควายคนแก่เขาเลี้ยงนอนขี้โคลน
เอาละครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจะพาไปชมอีกสองแม่นะครับ ไป เอาละครับท่านผู้ชมครับแม่ ที่สามนะแม่ที่สามมาแล้วครับ พาท่านผู้ชมมาชมแม่ที่สามแล้วแม่นี้ก็ มีชื่ออะไรนะแม่เนี้ย
แม่บานครับ
ชื่อแม่บานนะครับ แม่บานนี่ให้ลูกกี่ตัวแล้ว
ลูกตัวแรกไงครับตัวที่สองในท้อง
ลูกตัวแรกของเขานะครับ เขาจะ ตื่นๆหน่อยนะครับ ตัวนี้โอ้โหลูกเป็นเพศเมียลูกอายุกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
ลูกน่า6 เดือนได้แล้วมั้ง7-8 เดือนแล้วมั้งครับ
เหรอประมาณสัก7 เดือนได้นะลูกเนาะ แล้ว แม่กับลูกเนี่ยเปิดไว้เท่าไหร่นะ
155,000ครับ
155,000นะครับท่านผู้ชมครับ อยู่ในท้องแม่มีไหม
มีครับ
มีนะ
ทับหลอดไว้
เดี๋ยวเราจะไปดูหลอดดูใบนะครับ
รับประกันท้อง
ทับของทะเลทองไว้นะครับ พ่อทะเลทอง วันที่ผสมนะครับ วันที่17 พฤษภาคม 65นะครับ
อาวุธ
ก็มีหลอดนี่ฮะนี่หลอดนี่หลอดยาวๆนี่นะ
ครับเนี่ย
โอ้
อยู่ในนี้
<laughs> อ๋อหลอด
เราเล็กอยู่ในนี้
เล็กอยู่ในอยู่ข้างใน แม่นี้นะครับ ลูกแรกของเขาคือตัวนั้นนะครับ อยู่ในท้องเนี่ย นับดูตั้งแต่เดือนนั้นก็ประมาณสัก3 เดือน จะเข้าเดือนที่4แล้วนะครับ
ที่เดียว
ก็คือติดใช่ไหม
ติดครับติดครับรับประกันท้อง
อ๋อรับประกันท้องนะครับ
ตรวจแล้ว
ตัวนี้จะเปรียวๆหน่อย เขาจะเห็นแล้วเขาจะตกใจหน่อยนึง
ตื่น ตื่นตื่นตื่น
<laughs> เดี๋ยวจะค่อยๆถ่ายไปนะครับ ชื่อแม่บานนะครับ เป็นแม่สาวลูกแรก อยู่ในท้องคือทะเลทองคือลูกของทะเลทองนะครับ เปิดไว้ที่ 155,000นะครับ ส่วนสูงของเขาก็คือ137นะครับ ตัวนี้ เป็นแม่สาวยาวครับ ตัวนี้ยาวท้ายดีมากเลย ท้ายมะนาวตัดลึกด้วยนะครับ หางดีครับ หางใหญ่ดี ลูกเป็นเพศเมียนะครับ อายุประมาณ7 เดือน8 เดือนนี่แหละครับ แม่นี่ท้ายสวยมากนะครับ ท้ายมะนาวตัดลึก กระเบนหางใหญ่นะครับ แม่เนี่ย เป็นควายสาวที่มีความยาวพอสมควรนะครับ จะตื่นตกใจหน่อยครับ เดินไป เดินมาไม่ให้เข้าใกล้อู้รังนมสีชมพูใหญ่มากเลยครับ ยอลูกยอยอ จักสิยานอีหยังเนาะ มีแต่ผู้ลอยๆแต่ไม่ย่านที่หยังกินนี่ ยออ่ะ ใบหูนะครับ สีขาวมีขนสีขาวเต็มนะครับ แล้วก็มีอัตลักษณ์ อยู่คอเนี่ย2อ่องนะครับ ลูกมะพร้าวใหญ่นะครับ ลูกมะพร้าวใหญ่ แล้วก็มีตาแต้มชัดเจนนะครับ เนี่ย ตาแต้มชัดเจนเขาจะออกบานๆนะครับ สมชื่อเขาใส่ชื่อว่าบานเนาะ แล้วก็จุดรอบคางนะครับ มี รวมตาแต้ม7 จุดครบนะครับ อ่อง2อ่องชัดเจนลูกมะพร้าวใหญ่ขาใหญ่เล็บดีครับ เล็บดีโอ้
โตเยอะครับ
ควายแม่นี้ยังโตต่อไปอีกนะครับ
ฟันสองคู่
เพราะว่า อายุประมาณสักเท่าไหร่3 ขวบได้
ไม่เกิน5
ลูก
เพราะว่าฟันแท้สองคู่แล้ว
เหรอ
ครับ
แต่เขามีลูก
ยังไปเยอะ
น่าสงสัยมีลูกตอนอายุ3 ขวบ ใช่ไหม3 ขวบ
แต่เขายังสดยังสาวอยู่เลย
ควายสาวลูกแรกนะครับ ลูกตัวแรกเขาคือตัวนู้น เราต้องย่านใดบ่ต้องย่านอีหลาบ่ต้องย่านดอก ยืนงามๆให้ถ่ายไปคนเบิ่งคักๆนี่ล่ะ ยาวนะครับ แม่นี้ ลำตัวสวยมากเลย เป็นลำตัวเหมือนตู้เย็นนะครับ เหมือนสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ รังนมสีชมพูนะครับ แข้งขาไม่ว่าข้างหน้าข้างหลังนี่ กระดูกดีครับ กระดูกดีทั้งข้างหน้าข้างหลัง ลักษณะลำตัวนะครับ ขนที่จะออกสีเหลืองๆเทาๆทุยๆนะครับ เป็นควายที่มาจากไหนครับ ตัวนี้
อุทัยเรานี่นะครับ
ควายอุทัยเนี่ยนะ
ครับ
ชื่อแม่บานนะครับ
กลัวกล้องกลัวกล้อง
<laughs> แม่
เดี๋ยวลูก
ยออีหลายอจะไปย่านที่ยังภาษากล้องซื่อๆย่านกล้องมันก็บ่ดังจักเทื่อแล้ว <laughs> บัดเจ้าของผู้ไทยคือบ่เอาหน้าออกจากเทื่อสิว่าน่ะเนาะ <laughs> เอาแต่มือออก <laughs> สวยนะครับ แม่นี้สวย เป็นควายสาวลูกแรกครับ 155,000ครับ ราคาส่งพร้อมเลยไหมเนี่ยราคาเนี้ยหรือยังไง
ก็คุยกัน
ก็โทรมาคุยกันนะครับ
คุยกันก่อน
เดี๋ยวจะพาไปชมลูกอ่ะ แม่เขาก็ปล่อยไป เขาอยากไปไหนก็ปล่อยไปเลย เวลาจะถ่ายมีแต่จะไปกับไป ย่ำปล่อยไปก็บ่ไปใส่ได้ล่ะก็อยู่แถวนี้ล่ะ <laughs> ล่ามไว้ตรงนั้นแหละเดี๋ยวเราไปถ่ายเอาใหม่ แล้วก็จะมาดูแม่ต่อไปครับแม่ต่อไปเดินแม่เผือกนี่แหละครับแม่เผือก เอาละครับ มาแล้วแม่เผือก นะ ชื่ออะไรนะแม่เนี้ย
ชื่อแดงครับ
ชื่อแม่แดงนะครับแม่แดงที่ออกคลิปที่แล้วเนี่ยยังอยู่นะครับ ยังอยู่แม่แดงนี่ท้องแก่เนาะ
ครับผม
ท้องแก่แล้วก็ความสูงเท่าไหร่นะ
128
ประมาณ128 29นะครับ ตอนนี้ท้องแก่จะใกล้คลอดแล้วเนี่ยอีกประมาณสัก ไม่กี่วันละ ตอนนี้ยังอยู่ทีนี้ก็จะมา ให้ชมอีกทีนึงเนาะแล้วเรื่องราคายังไงครับเปิด
ก็ 75,000พร้อมส่ง
75,000นะครับพร้อมส่งนะครับกิโล
200 กิโลครับ
200 กิโลส่งฟรีนะครับ 75,000 200 กิโลนี่ส่งฟรีนะครับสำหรับแม่แดง อยู่ในท้องเนี่ยก็คือท้องแก่นะครับ อีกประมาณไม่น่าจะเกิน2 อาทิตย์น่าจะคลอด ดูนมที่นมลงยัง2 อาทิตย์น่าจะได้นะครับ
ท้ายหนักแล้วครับ
นมเริ่มตึงแล้ว แล้วก็ เครื่องก็เริ่มบวมแล้วนะครับ เครื่องเริ่มบวมแล้ว ก็น่าจะอีกไม่นานนะครับสำหรับแม่แดงนี่ 75,000พร้อมส่งนะครับ200 กิโล หรือถ้าไกลกว่านั้นก็ให้ส่ง ก็
คุยกัน
คุยกันนะครับเรื่องราคาต่อรองกันได้นะครับ
จะเสียค่าน้ำมันนิดหน่อย
รถส่งก็
ผมมีเองแล้ว
อ๋อ เจ้าของ น้องแจ็คบอก
ครับต้องออกเองเลย
จอดรออยู่ที่บ้านแล้ว
ออกเองเลยเพราะว่า
<laughs> ส่งเอง
ส่งไกลๆพวกไม่ไหวค่าส่ง
นะ แม่นี้ก็ให้ลูกไปแล้วประมาณกี่ตัว
ตัวนี้น่าตัวที่สามอะในท้องนะ
ตัวที่3ในท้องนะ
ครับ
หน้าอกกว้างดีนะครับลูกมะพร้าวใหญ่ สนใจนะครับแม่เผือกท้องแก่นะครับเป็นพ่อดำหรือพ่อเผือกทับเนี่ย
พ่อเผือกครับ
พ่อเผือกทับอีก
พ่อเผือก
น่าจะได้ลูกเผือกนะครับ ลูกเผือกในท้องแน่นอนเพราะว่าพ่อก็เผือกนะครับแม่ก็เผือก 75,000พร้อมส่งนะครับ200 กิโลนะครับ ส่งฟรี เอาละครับสำหรับแม่แดง เดี๋ยวผมจะค่อยๆย่องไป พาไปดูลูกของแม่บานดูเวลาเขาอยู่อย่างเงี้ยเขาจะกลัวไหม
กลัวกล้อง
<laughs> กลัวกล้องสิ กล้องก็บ่ได้ใหญ่ปานใดนะสติตื่นเห็นหยังซ้ำกล้องไม่ขีดนี่ไหมกล้องไหม นี่ครับลูกเป็นตัวเมียครับ โอ้สวยลูกสวยครับ สิพาลูกไปใส่อีก โอ้ลูกสวยจริงๆครับลูกนี่หุ่นก้านเหมือนแม่เลยยาว นะครับออกยาว นี่ ยาวลูกยาวยาวยาว มายืนในท่าอย่างสี่นี่แม่นเนาะ โอ้ลูกสวยมากเลยครับอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับ มีอ่องชัดเจนดี ท้ายนี่เหมือนแม่เลยท้ายแม่สวยมากเลย นะครับ 155,000 บาทนะครับ แม่บานกับลูกสาวเนี่ย ลูกสาวก็ประมาณสัก7 เดือนได้เนาะ7 เดือน
8 เดือนนะครับ
7-8 เดือนได้อยู่ อยู่ในท้องแม่ตอนนี้3 เดือนจะเข้า4 เดือน รับประกันท้องนะครับ พ่อที่ทับก็คือทะเลทองเนาะ
ใช่ครับทะเลทอง
ทะเลทอง โอ้ลูกสวยจริงๆเลยครับ มีขวัญ หาบเงินหาบทองชัดเจนอู่ข้าวอู่น้ำชัดเจนนะครับ ลูกเนี่ยโอ้โหขวัญชัดเจนเลย เข้าท่าแล้วแม่กับลูกนี้เนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ สนใจยังไงก็โทรมาคุยกับคุณ แจ็คนะครับ เอาละฝ่ายชแนลชัยมงคลก็ขอจบคลิปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอกราบสวัสดี ทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีครับผม